แต่มันเป็นแบบร่วงๆไง แต่ก็ได้นะ
อ๋อ
ได้อยู่
อันนี้มะยงชิดเหรอคะ
ได้ไหม
จ้ะหวานนะคะ
ได้อยู่ ได้อยู่
เอาไหมคะ
เอาครับ เอา
เลือกเอาก็ได
เอาเลือก
้
เอาเลือกเอาเลยจ้ะ
เอาได้ด้วย
จ้าไม่เป็นไร
เลือกเอาได้ด้วย นี่
เลือกเอาเลย อ่ะทำไป
นี่
มามาเลือกให้ เพราะว่ามันเป็น
มันมีช้ำด้วยนะป้าเนาะ
จ้ามันยางมันยาง
ไม่อยากให้จับ
ยางติดไม่เพราะว่าไอ้ไอ้นี่ไม่อยากให้จับ
จับได้ค่ะจับได้
ไม่ใช่ว่าไอ้นี่จ้า
เอาไปสองสองโลครับ
สองโลละเอาเลยเลือกเลยค่ะ
อ๋อจ้ะ
เอาไปทำเป็นอะไรนะคะเชฟ
สมูทตี้ครับ
เท่าไหร่
ทั้งหมดกี่บาทไทย
แถม
หกสิบโอเค
ร้อยยี่สิบบาท
อ่ะร้อยยี่สิบ้
อ่าหกโอ ถาม
ก่อน
จ้ะ
นี่นะครับ ได้มาแล้วสองโลนะครับ เดี๋ยวเราไปหยิบตังค์ในรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมมะยงชิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราปอกเปลือกก่อน เราจะเอาเฉพาะเนื้อมะยงชิดนะครับ ก็เลือกลูกที่มันงอมๆหน่อยก็คือแดงๆนะครับ มันก็จะอร่อยหวานนี่ อย่าปอกเข้าไปหนานะครับ เปลืองเสียดายเสร็จแล้วนะครับ ก็ปอกเนื้อเลยนะครับ ระวังมือด้วยนะครับ เพราะว่า อุ้ย เห็นไหม มันจะลื่นนะครับ มันจะลื่น เพราะฉะนั้นระวังนิดนึง เดี๋ยวผมจะแบ่งชิ้นสวยๆ เอาไว้สำหรับตกแต่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเลือกชิ้นสวยๆหน่อย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมแบ่งไว้ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับเป็นท็อปปิ้ง อันนี้เดี๋ยวเราแช่เย็นธรรมดานะ เราก็เอาฟิล์มแรปนิดนึง นี่นะครับ อันนี้เป็นชิ้นสวยๆนะครับ เราเลือกไว้สำหรับไปตกแต่งเป็นท็อปปิ้งของสมูทตี้เรานะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะแพ็คเนื้อมะยงชิดนะครับ ใส่ถุงซิปนะครับ ก็เป็นถุง food grade อันนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย เป็นของ M Zip นะครับ แบบนี้นะ มันก็จะเป็นมีขนาดบอกว่าขนาดเท่าไหร่ยังไงนะ เดี๋ยวผมแพ็คแค่ สองร้อย กรัมพอนะครับ สามร้อย กรัมมันจะเยอะไป เดี๋ยวต้นทุนขึ้นนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ปิดถุงให้ดีนะครับ แล้วเวลาแช่แนะนำว่านี่ให้แผ่ๆแบบนี้นะครับ เวลาแช่ อันนี้เป็นเนื้อมะยงชิดที่เราแพ็คใส่ถุงไว้แบ่งเป็นถุงละ สองร้อย กรัมนะครับ เดี๋ยวเรานำไปแช่แข็งเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นมะยงชิดนะครับ ที่เราแช่แข็งไว้นะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปในโถปั่นเลย เกลือนะครับ ใส่ไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความกลมกล่อม ตามด้วยน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมใส่ไปเลย แล้วก็น้ำแข็งนะครับ ปั่นเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็ตกแต่งด้วยเนื้อมะยงชิดนะครับ แก้วละประมาณสองชิ้นได้นะครับ สองหรือสามชิ้นนะครับ ถ้าให้ดูพรีเมียมหน่อยก็ใส่สักสามชิ้นก็ได้ สวยงามดี วางเรียงแนวนี้เลย สวยงาม สวยงาม เรียบร้อยแล้วครับ มะยงชิดสมูทตี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมะยงชิดสมูทตี้ของเรานะครับเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อืม รสชาตินี้กลมกล่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับสำหรับคนที่ทำมะยงชิดสมูทตี้ เนื่องจากตัวเนื้อมะยงชิดเนี่ย มีปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณปั่นโดยใช้เนื้อสดๆนะครับสมูทตี้ของคุณเนี่ยจะไม่เป็นสมูทตี้นะ จะเป็นน้ำผลไม้ปั่น คือจะเหลวมาก เทคนิคก็คือนำเนื้อมะยงชิดไปแช่แข็งก่อนนะครับ ให้แข็งเลยนะ แล้วถึงค่อยมาปั่น เราก็จะได้เนื้อที่เป็นเนื้อสมูทตี้แบบนี้นะครับ เป็นเนื้อเนียนมากๆ แล้วก็เนื้อที่อยู่ตัวได้มากๆเลยนะครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยปรับได้ตามความชอบเลยนะ แต่สูตรนี้เนี่ยใส่เกลือนิดนึงเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ถ้าน้ำเชื่อมอย่างเดียวหวานแหลมไม่อร่อย ไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับ ว่าแก้วนี้ผมจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ แต่สูตรนี้บอกเลยนะครับ อร่อยมากๆเลยอ่ะ อร่อยจริง ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของมะยงชิดสมูทตี้กันหน่อยนะครับ สูตรนี้ทำไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมกำลังดีอร่อยเลยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับจะเป็นมะยงชิดนะครับ อันนี้แนะนำนิดนึงในส่วนของมะยงชิดเนี่ยเราเลือกซื้อแบบที่เป็นผลร่วงก็ได้นะ แต่ว่าเป็นผลดีอยู่นะ คือยังเป็นเนื้อสวยๆอยู่ เพราะว่ามะยงชิดสมูทตี้เนี่ยเราไม่ได้โชว์ความสวยงามของผลมะยงชิดอยู่แล้วนะ เพราะเราต้องเอาไปปั่น เพราะฉะนั้นซื้อแบบผลร่วงมาเนี่ยราคาจะถูกกว่าแล้วเราก็ได้แต่เนื้อล้วนๆด้วยนะครับ ไม่รวมก้านไม่รวมใบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำเชื่อมน้ำแข็งเกลือนะครับ ตัวมะยงชิดเนี่ยค่ายิวจะอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือลองชั่งน้ำหนักกับประมาณเนี่ยเนื้อที่เราได้เนี่ยปอกเปลือกแล้วเอาเม็ดออกแล้วนะครับ เหลือเนื้อแค่ประมาณ หกสิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็จะมีค่าเผื่ออื่นให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ค่าเผื่ออื่นก็จะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดสูตรนี้นะครับปั่นมาต่อหนึ่งแก้วนะครับหนึ่งที่นะครับต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าบาทหกสิบหก สตางค์มาดูราคาขายนะครับสมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทสามสิบสอง สตางค์อ่ะสมมติผมขายแก้วละเจ็ดสิบก็จะได้กำไรต่อแก้วอยู่ที่ สามสิบสี่บาทสามสิบสี่ สตางค์สำหรับเมนูนี้นะครับมายงชิดสมูทตี้เป็นเมนูที่ทำไม่ยากก็ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ